ต้มน้ำกินกาแฟ ต้มน้ำกินกาแฟพี่น้อง พวกเจ้าว่าข้อยต้มแบบใด มันมีแก๊สปิกนิกน้อยอยู่ แต่ว่าข้อยบ่อันนี้ อิด โอ้ มือข้อยส่าย มีแก๊สปิกนิกน้อยอยู่ แต่ว่าข้อย ข้อยบ่ต้ม ข้อยบ่ใช้ ข้อยสิใช้ไมโครเวฟต้มเลย ฝนตก ฝนรินแซงแซะแซงแซะ ฝนรินแซงแซะแซงแซะ ฝนตกแต่อยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ย มากินกาแฟนำเขา กาแฟข้อยก็ต้มไมโครเวฟ <laughs> แก๊สน้อยมีอยู่ข้างหลัง ข้างระเบียงข้างหลัง ข้านย่างออกไป อยากไปตึกใบหยก ข้อยเว้ากับลูกข้อยว่า แม่อยากไปตึกใบหยกนี่ลูก เสียหลายบาทบ่ เราต้องไปจั่งใดแบบใด ลูกข้อยว่าเดี๋ยวสิไปเบิ่ง เขาไปเสิร์ชเบิ่งให้ว่าเสียผู้ละเท่าใดว่าซั้นว่า แล้วก็เขา เขาต้องแต่งตัวงามงามเดะแม่ว่าซั้นว่า มันเว้าหยอกข้อยรึจั่งใดข้อยก็บ่รู้คือกัน ข้อยเลยเอาแต่งธรรมดาบ่ได้ติลูกจั่งซี้ ได้อยู่แต่ว่า อั่น เขาก็บ่เคยไปคือกันเดะ เขาว่าต้องใส่เกิบ เออ ใส่รอง ใส่ ต้องใส่รองเท้าหุ้มหรือจั่งใดไปจั่งซี้ล่ะ ใส่เกิบคีบคือแม่บ่ได้เดะว่าซั้นว่า แนวข้อย อั่น เกิบ อันนิ้วข้อยมันเป็นเบี้ยวเบี้ยวเนาะ มันกระดูกส้น แต่กี้ข้อยย่างเฮ็ดงานหลาย ข้อยทำงานหนักหลาย ข้อยย่าง ไปไสข้อยมีแต่ย่าง บัดนี้ข้อขา อั่น หม้องนิ้วโป้งข้อยหม้องนี้นะนะพี่น้อง มันเลยส้นแบบนี้ ถ้าข้อยใส่หุ้มมันสิเจ็บจักหน่อย ข้อยบ่ใส่จักเที่ย มันสิไปทับกระดูกข้อย ข้อยใส่แต่เกิบคีบนะ ลูกข้อยว่าถ้าไปตึกใบหยกต้องแต่งตัวอีกอย่างหนึ่งเดะแม่ ต้องให้เกียรติสถานที่เขาว่าซั้นว่า พี่น้องผู้ใดเคยไปเว้าสู่ ตอบเมนต์ข้อยแหน่เด้อ ข้อย ข้อยคิดอยากไป ข้อยเห็นเขา อั่น รีวิวใน อั่น โทรศัพท์นะ แล้วก็ข้อยอยากขึ้นไปเบิ่ง ข้อย ข้อยเห็นนั่นนะ แต่ว่าข้อยว่าผู้เจ้าสิเคยไป ว่าผู้ใดเคยไปบอกข้อยแหน่ว่าต้องแบบใดจั่งใด ข้อยอยากไป ข้อยบอกลูกข้อยว่าให้ลูกข้อยพาไป ลูกข้อยก็บ่เคยไปคือกันเดะ นั่นล่ะพี่น้อง รีบ อะ ขอ คอมเมนต์เข้ามาแหน่เด้อ ฝนตกแซงแซะแซงแซะ โอ้ ข้อยนายหลาย นายกรุงเทพฝนตก เมื่อวานข้อยบ่ได้ไปไสเบิดมื้อ ธุระของน้องอ้อยคือมันไปปลูกผมเด้อค่ะเด้อ หัวมันโหนก ข้อยเลี้ยงมัน ข้อยเลี้ยงลูกแต่น้อยๆ ข้อยจับนอนขวมเบิดเด้พี่น้อง หัวโหนก หัวทุย เทิงสองคน สองชั่วโมง ข้อยย้านลูกข้อยหน้าบ่งาม หัวบ่งามเนาะ แนวเนาะ ข้อยก็หน้าใหญ่เนาะ ข้อยอยากให้ลูกข้อยหน้าน้อย ข้อยก็ไปอ่านเทคนิคการเลี้ยงลูก ฝรั่งเขาว่าจับ อัน อันบ่แม่นฝรั่งดอก แต่ว่าก็อ่านหนังสือไทยแหละ แต่ว่าเขาว่าเลี้ยงแบบฝรั่งคือจับขวม สมัยแต่กี้ สมัยแต่สามสิบกว่าปีที่แล้วเนาะ ข้อยก็จับลูกข้อยขวม อีแม่โซนนี่ โอ้ย ลูกหลานกูสิหันใจบ่ได้ แล้วเห็นนอนขวม ลูกข้อยนอนขวม หัวมันจั่งหน้ามันจั่งค่อยน้อย จั่ง หัวจั่งค่อยโหนก ข้อยอ่านมานะ ข้อยเลยเลี้ยงแบบนั้น บัดนี้หัวหน้าผากมันโหนก หน้าผากมันก็กว้างคือข้อย แล้วพอจับนอนขวมมันละโหนก มันเลยไปปลูกผมหม้องเนี่ย มันไปปลูกผมนี่คือธุระของมัน ธุระ ธุระของข้อยก็บ่ทันได้เว้าให้พวกเจ้าฟัง คือว่าข้อยไปเฮ็ดภารกิจเสร็จแล้ว ข้อยจั่งสิเว้าสู่เจ้าฟัง ข้อยจั่งสิเอา เอาลงสู่พวกเจ้าฟังเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าข้อยอยากรู้ เม้นมาบอกข้อยแหน่เรื่องตึกใบหยก ข้อยอยากรู้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในห้อง มื้อวานข้อยอยู่ในห้องผู้เดียวเบิดมื้อ ฝนก็รินแซะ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 เด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง มากินนำข้อย ขอบคุณหลายๆ หาผู้ใดนั่นก็เม้นมาบอกข้อยแหน่ ถ้าผู้ใดรู้นะ ถ้าว่าลูก เขาก็บ่เคยไปคือกัน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เม้นมาบอกข้อยแหน่